สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ทุกครั้งที่กรูเจียงได้กลับบ้านที่สุรินทร์ครับก็จะแวะไปนี่เลยครับ ปราสาทศีขรภูมิจะพาเด็กๆมา เที่ยวชมนะครับ ปราสาทนี้ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือทางเข้าปราสาทแต่ละหลังนะครับ แวะถ่ายรูปกันหน่อยครับ ไปดูข้างในครับ นี่ครับข้างในของปราสาทแต่ละหลังก็จะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับก็เป็น โบราณสถานที่ เป็นความภาคภูมิใจของคนสุรินทร์โดยเฉพาะชาวศรีขอรภูมิครับ นี่ครับข้างใน ใครที่มาเที่ยวชมนะครับ ก็อย่าไปขีดไปเขียน หรือว่าทำลาย สถานที่ท่องเที่ยว เพื่อจะได้อยู่คู่กับ พี่น้อง ถึงลูกรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนี่ฮะศิลปะ ที่ สวยงามนะครับ นี่ครับ เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ ชมกันยาวๆครับเอาละครับก็ใครที่ได้แวะมาที่อำเภอศรีขอรภูมิครับก็นี่แหละครับมาเยี่ยมชมปราสาท ศรีขอรภูมิกันได้เลยครับ เจรอครับ